นี่ล้างอยู่นี่ นี่อยู่หม่อง
อุ้ย เมียข่อยสิว่าอยู่นี่อยู่
นี่อยู่ก๊อกน้ำเดินๆ นี่
ไปล้างห้องน้ำซะ
สิไปล้างหยัง ห้องน้ำมันมืด เอาแจ้งๆ นี่ละ
เอาแจ้งๆ อยู่นี่บ่
แม่น
ให้ข่อยนั่งอยู่นี่บ่
แม่น เอานี่มาถ่า มาถ่าอยู่นี่ เดี๋ยวข่อย
โอ้ย เมียก็จักไปไสดอกเว้ย คือเห็นตั้งแต่น้าสาวย่างลงไปลงมาแท้อยู่หน้าเฮือน ย่างหาอีหยังวะ โอ้ย น้าสาวนี่ก็เป็นตาเต็กแท้น้อ น้าสาวนี่ ไม่ บ่ได้ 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 เดี๋ยวเมียกูโมโหจังอีก
พี่อ้าย พี่อ้าย
นี่ อิหยังน้าสาว
ไปล้างหอยให้ข่อยแหน่
เอ้า จะเป็นบ้าบ่
เป็นบ้าอีหยัง มันเหม็น มันเหม็น หอยข่อยมันเหม็นนั่น ไปล้างให้ข่อยแหน่
โอ้ย ล้างเองก็ได้ตั๋ว จะมาให้ผู้อื่นยากจั่งใด
มันสิติดมือข่อย
ถ้าข่อยล้างเมียข่อยก็ว่าข่อยอีกละ
เอาสิว่าเฮ็ดหยัง บ่ว่าดอก ล้างให้ข่อยแหน่ ข่อยย้านมันเหม็นมือนี่แหม
คันเมียคันหยังข่อยก็สิล้างให้อีดอก อันนี้น้าสาว ข่อยสิไปกล้าล้างจั่งใด
น้าสาวก็สิเป็นหยัง
โอ้
ก็ล้างให้ข่อยแหน่
เจ้าอย่ามาเว้าบ้าเด้อ เมียข่อยฮ้ายขึ้นมานี่ อุ้ย บ่ไล่เด้ออียักษ์นั่น ข่อยแฮง อุ้ย
บ่ฮ้าย บ่ฮ้าย สิฮ้ายเฮ็ดหยัง ล้างให้ข่อยแหน่พี่อ้าย ข่อยย้านมันเหม็นมือเนี่ย มันเหม็นแฮงอีหลีได๋
โอ้ย เมียข่อยไปไสกะซั่น
บ่ฮู้ บ่อยู่ดอก
เมียบ่อยู่
เออ บ่อยู่ บ่อยู่ ล้างให้ข่อยแหน่เด้อ
ไปล้างในห้องน้ำเด้
ไปล้างหยังในห้องน้ำ
เอ้า ก็ไปล้างในห้องน้ำตั๋ว
โอ้ย มันมืด ในห้องน้ำมันมืด จะสิไปล้างหยังในห้องน้ำ ล้างอยู่นี่ อยู่แค่นี้ก็ได้ตั๋ว
มันบ่ได้ดอก ลางเทื่อผู้ใดใกล้ไปใกล้มาเห็นอีก เขาสิฮ้ายหัวอีก
เอา เขาสิฮ้ายเฮ็ดหยัง มันก็อยู่หม่องแจ้งๆ มันจั่งสิร้อน มันจั่งสิล้างร้อน
อุ้ย ลางเทื่อเมียข่อยมาพ้อ น้าสาวเจ้าอยู่สิไปเว้าบ้า พาวๆ พาวๆ ไป ไป
เอาไป ไป แต่ว่านี่ล่ะ ล้างอยู่เดินๆ นี่ล่ะ มันจั่งสิแจ้ง นี่ล้างอยู่นี่ นี่อยู่หม่อง
อุ้ย เมียข่อยสิว่าอยู่นี่อยู่
นี่อยู่ก๊อกน้ำเดินๆ นี่
ไปล้างห้องน้ำซะ
สิไปล้างหยัง ห้องน้ำมันมืด เอาแจ้งๆ นี่ละ
เอาแจ้งๆ อยู่นี่บ่
แม่น
ให้ข่อยนั่งอยู่นี่บ่
แม่น เอานี่มาถ่า มาถ่าอยู่นี่ เดี๋ยวข่อยมาเด้อ
เออ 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 กะซั่น โอ้ย เว้าว่าละให้กูมาล้างหัวอยู่คนหลายๆ นี่ กูอายคนละเนาะ
เอานี่พี่อ้าย เอานี่
อีหยังล่ะ
หอย ล้างให้แหน่ มันเหม็นเนี่ย
หอยอันนี้
แม่น ล้างให้ข่อยแหน่ มันเหม็น มันสิติดมือข่อย
ข่อยแล้วว่าแต่หอยอันนั้น
หอยอีหยัง
เจ้ามาให้ข่อยยังหอยจุบนี่
เอาก็ล้างนี่สิพาเฮ็ดสู่กินมื้อแลงนี่
โอ้ย
เอ้า คือเฮ็ดหน้าจังซั่น
บ่ล้างดอก ล้างเอาเนี่ยนี่
เอ้า อีหยังพี่อ้าย บ่หันนะว่าสิล้างให้อยู่
บ่เซาอยากล้างแล้ว ว่าจักจะล้างหอยอันอื่น โว้ย
อีหยังเฒ่าอันนี้ ว่าหันก็ว่าสิล้างให้อยู่ บัดนี้ก็เปลี่ยนใจไวแท้ โพดโพ